สวัสดีครับคุณผู้ชม ราชรถมาเกยคืนนี้ เราไปลุ้นให้คุณต้นหอมลบอาถรรพ์ปีชง ด้วยการคว้าแจ็คพอตพรีอุสให้สำเร็จกันเถอะครับ
บริษัทใดได้รับพระบรมราชานุญาตให้ใช้ตราครุฑครับ ผมมีอยู่แปดบริษัท หนึ่ง ไอ บี เอ็ม สอง โรงพยาบาลวิชัยยุทธ
เอ เอ
สามครับการบินไทยอุ้ยเห็นแล้วเห็นอีกไม่มีไหมเนี่ย สี่ครับซิงเกอร์ รู้จักหมดเลยเนาะห้าครับ ซี เอ็ด Education หกครับ Double A เจ็ดครับ เอ ไอ เอ โอ้ยรู้จักหมดเลยอ่ะและสุดท้ายครับ Safari World เอาละครับ เชิญครับจับเวลา
อย่างโรงพยาบาลวิชัยยุทธนี่อยู่ตรงทางด่วนทางด่วนทางด่วน
พระรามหก ต้นหอมนี่ผ่านทุกวันค่ะ
เคยเห็นเคยเห็นแต่ไม่แน่ใจว่าตาคุณหรือเปล่ามันมีโลโก้ของของโรงพยาบาล
ตราครุฑ
ตาคุณใช่ไหม
หรือเปล่าคะ
ไอ้นี่เหมือนถามกันไปมาเนาะ
แต่เหมือนเห็นนะ
แต่มันเห็นใช่ใช่เคยเค่ยมีคนบอกมันอยู่ตรง
ใช
ไม่ใช่มีตึกข้างๆแล้วมาไปเห็นแล้วมาทาบตึกนี้ไปอย่า
ข้ามกับโรงพักหรือเปล่า ใช่ใช่ใช่
เอ๊ะ
อย่าอย่านะ
เอ็ม เอ เอ วิชัยยุทธ
ไอ บี เอ็ม เนี่ยเป็นบริษัทต่างชาติ
ค่ะ
แต่อาจจะเป็นวานว่าคือเขาเข้ามาลงทุนแล้วก็คือมอบตาคุดให้สมมุติไม่รู้
เออเหตุผลดีทุกอย่างเลยอ่ะ
ดีการบินไทยเป็นไปได้เพราะว่าการบินไทยเนี่ยเขาน่าจะเป็นบริษัทของไทยมาก่อนแล้วค่อย ค่อยมาเป็นอะไรนะเป็นรัฐวิสาหกิจทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาเรียกว่าเป็นเอกชนเป็นเอกชนอ๋อไม่ใช่ของไทยมาก่อนเป็นของไทยอยู่ตั้งนานแล้วนะ
อ๋อการบินไทยมีมีมีการบินไทยมี
ซิงเกอร์เนี่ยเป็นบริษัทที่มาเลเซีย ซิงเกอร์ซิงเกอร์คือซิงเกอร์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 
Singer Singer โอเคโอเคคุณแสนมีความรู้มากค่ะ
โอ้ เอาละเอาละ
ซิงเกอร์
เอาละขอให้คำที่พูดออกมาไปทางถูกให้ได้นะ
ค่ะ
ซิงเกอร์
มี ไอ บี เอ็ม มี ไอ บี เอ็ม วิชัยยุทธการบินไทย
เอ เอ นี่เป็นประกันชีวิต แต่ว่าบริษัทเขาก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศเยอะนะอาจจะได้อาจจะใช่ก็ได้
เอเอใช่
ซาฟารีเวิลด์เนี่ยไม่แน่ใจ ที่ดูไว้ก่อนเลยก็วิชัยยุทธอันนี้เคยเห็น
อืม น่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับราชการ
อืม ใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นเอกชนแล้วได้ตราครุฑเนี่ยมัน จะแปลกๆนิดนึงอ่า
ใช่ใช่ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเคยจะได้ยินว่าถ้าเกิดเป็นธนาคารเนี่ยส่วนใหญ่มักมีตราครุฑ
ใช
แต่วิชัยยุทธคิดว่าใช่
่
ซาฟารีเวิลด์คิดว่าไม่น่าใช่ เอ บี เอ็ม
วิชัยยุทธหนึ่ง
การบินไทยเอ เอ
เราลองตัดพวก
ลองลองลองดูเลยนะอ่ะมา หนึ่งเลือกอะไร
ไอ บี เอ็ม
ไอ บี เอ็ม เลือกไปแล้วหนึ่งครับมีไหมครับ
วิชัยยุทธ
โรงพยาบาลวิชัยยุทธสองนะครับ
ใช่
การบินไทย
อืมการบินไทยสามนะครับ
ดับเบิล เอ
ดับเบิลเอ สี่นะครับ
เอ ไอ เอ
ห้านะครับ
อืมแค่นี้ครับ
ประมาณนี้ก่อนเหลือซิงเกอร์
ครับผม
ซี เอ็ด นะฮะแล้วก็ซาฟารีเวิลด์
ครับที่เหลือก็เพื่อนช่วยแล้วครับ
ในทางที่ อ้าวเพื่อนช่วยบอกไปแล้วนะว่าเพื่อนช่วยพูดดังๆคุณแสนถามได้ตลอดนะมีเวลาแค่สามสิบวิหลังจากนั้นมันจะไม่ได้เลยนะ
ครับผม
จับเวลาครับ
เอาที่ใช้นะเอาที่ใช้ตาคุดนะก็คือมีหนึ่ง ไอ บี เอ็ม
ร้องกัน
สอง การบินไทยสาม เอ เอ สี่โรงพยาบาลวิชัยยุทธส่วนที่ ดับเบิล เอ เนี่ย ทางนี้เนี่ยคิดว่าไม่ใช่แต่ขึ้นอยู่กับแสนว่าใช่หรือเปล่า
แล้วแล้วซาฟารีเวิลด์อ่ะซาฟารีเวิลด์
ซาฟารีเวิลด์ ไม่ไม่มี ซีเอ็ดเนี่ย
ซีเอ็ดซีเอ็ดซีเอ็ด
ไม่ไม่มีซิงเกอร์ก็คิดว่าไม่น่ามีเหมือนกัน
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ติดอยู่อันเดียวครับ
แต่ซิงเกอร์นี่เป็นบริษัทเก่ามันเปิดมานานแล้วนะ
เอ่อเปิดมานานก็ไม่คิดว่า เออคิดว่าไม่ใช่
โอ้โหชัดเจนมากชัดเจนมากสุดท้ายแล้วตรงกันอยู่สามสี่ double A ไม่มั่นใจบอกมาด้วยว่าผมไม่มั่นใจขอให้ตัดสินใจเอาเอง
ไม่มั่นใจครับดับเบิลเอครับ
ซิงเกอร์ ซี เอ็ด กับซาฟารีนะฮะไม่เอาเหมือนกัน
ที่มั่นใจอ่ะ ไอ บี เอ็ม กับวิชัยยุทธการบินไทยสามอัน
คือไอ บี เอ็ม เคยเห็นเป็นตราคุดเหรอคะ
ไอ บี เอ็มเคยเห็น
เคยเห็นไหมคะ
เคยเห็นตรงตึกชินคอปอ่ะมันน่าจะมี ไอ บี เอ็ม อยู่ติดกันอ่ะการบินไทยอ่ะน่าจะมีเพราะเป็นบริษัทของไทย Double A เนี่ย เป็นไปได้ว่ามี
Double A ไม่ใช่
พร้อมไหมคุณแสน
พร้อมครับ
พร้อมนะจากนี้จะลบ mark ที่คุณได้ลองกันไปทั้งหมดนะทั้งเหลืองแดงออกแล้วจะเอาคาดสีทองขึ้นจากการตอบจริงเลยนะเอาไปให้ได้นะพรีอุสนะตอบจริงแล้วนะ
ครับผมครับ
เอาละครับบริษัทใดได้รับพระบรมราชานุญาตนะครับให้ใช้ตราครุฑเลือกจริงแล้วนะตอบจริงแล้วนะครับหนึ่งเลือกอะไรครับ
ครับ โรงพยาบาลวิชัยยุทธครับ
หนึ่งนะครับ
โอเคครับ
ได้แล้วครับ
อ่า
ไอ บีเอ็ม
ต่อไปครับ
ไอ บีเอ็ม
ไอบี เอ็ม
ไอ บี เอ็ม
สองนะครับมีไหมครับ
การบินไทย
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 สามนะครับโอ้โหนี่ในรถตะโกนมาช่วยด้วยนะฮะเนี่ย
เอเอ เอ เอ
สี่ เอ เอ ตามเพื่อนครับเชื่อเพื่อนเชื่อเพื่อน
โอ้โหนี่หนักแน่นมากครับทีมนี้สี่แล้วครับ
สี่
Double A ตัดสินใจเอาเองครับ
ตกลงเลือกนะฮะตัดสินใจว่าเอาครับนะฮะในรถบอกว่าตัดสินใจเอาเองครับ
เอครับ ซิงเกอร์
ซิงเกอร์ไม่ไม่เอาครับ
ซิงเกอร์มี
ไม่เอาไม่เอา
โอ้โหช่วยมากช่วยมาก
ยืนยันคำตอบ
มั่นใจไหม มันจะยืนคำตอบไม่มั่นใจเอาออกเข้า
ไม่มั่นใจซิงเกอร์เนี่ย ไม่มั่นใจซิงเกอร์ครับ
โอ้ลังเลซิงเกอร์นะครับลังเลซิงเกอร์อยู่นะครับ
เอา ซิงเกอร์ด้วยดีกว่า โอเค
โอ้โห
อืม
ตกลงคุณมาเป็นหกแล้วนะฮะ
หกครับขอเป็นหกแล้วกันครับ
ฮะ
ซิงเกอร์แน่ใจเหรอ
นะขอ
แน่ใจเหรอ
โอเค
ขอขอคราวนี้ขอ
โอเค
ขอขอ
ยืนคำตอบนะครับ
ยืนยันคำตอบครับ
ยืนยันคำตอบนะครับโอ้โห
ค่ะ
ตกลงเป็นหกคำตอบนะและก็สุดท้ายนี่ปิดท้ายด้วยซิงเกอร์แล้วในรถก็ยังลังเลอยู่คุณต้นหอมก็ลังเลอยู่แต่คุณสายบอกขอเถอะ
ขอเถอะข้อนี้ขอนะครับ
ขอเพราะอะไรก็ไม่ทราบแล้วมาตอนท้ายเลยไม่ได้มาอะไรเลยนะไม่มีเหตุใดๆเลยนะครับไม่ได้เลือกอยู่สองคือ C Education กับ Safari World นะครับมาดูคำเฉลยนะครับว่าจะแตกไม่แตกนะครับ Toyota Prius ครับมาดูเลย อ่ะมั่นใจคุณต้นหอมผ่านอยู่ตลอดโรงพยาบาลวิชัยยุทธเห็นแน่นอน
เห็น
เห็นแน่นอน
ไป
แน่นอนค่ะ
ครับเห็นแน่นอนเห็นแน่นอน
ติดตามมาตรงไหนแล้วมัน
ใช่
มั่นใจมั่นใจ
ก็ภาพมาซ้อนซ้อนอยู่ที่ตึกไม่เกี่ยวนะ
โอ้ไม่
ติดตรงนั้นประจำ
ต้องชัวร์นะเอานะครับดูนะครับโรงพยาบาลวิชัยยุทธนะฮะต้องมีตราครุฑนะครับคำตอบนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แน่นอน
ถูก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 
ขนาดนั้นเชียว แน่นอน ดูอารามดีใจแล้วท่าทางแบบนี้
ถูกถูก
แล้วลักเฉลยจะเป็นยังไงครับตอบนะครับ
ถูกถูกถูก
ถูกต้องนะครับ โอ้โหโรงพยาบาลวิชัยยุทธนะครับได้รับพระบรมราชานุญาตนะครับมีตราครุฑนะครับ ก็เนื่องจากว่ามีโอกาสถวายการดูแลรักษาพยาบาลพระราชวงศ์ข้าราชการในสำนักพระราชวังเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกเอกชนนะครับ
เอกชนแห่งแรกเหรอ
เอกชนแห่งแรกที่ได้รับพระบรมราชานุญาตให้ใช้ตราครุฑครับ
อ๋อเหรอคะ อ๋อนึกว่าราชการนะ
ก็มีการถวายการรักษาหลายพระองค์นะข้าราช
ตอนแรกว่าราชการ
ค่ะ
บริพารต่างๆที่เกิดขึ้นนะอ้าวมาอีกอันหนึ่งที่ชัวร์แต่ว่าไม่ได้เลือกเพราะว่าแถบทองขึ้นมาถึงหกแถบนะเลือกมาหกนะครับ ซี เอ็ด ตกลงแถบทองไม่ได้ขึ้นไม่มีนะ ต้องไม่มีนะฮะคำตอบนะครับคำตอบนะครับถูกคุณแสนถูกมั่นใจ ชักมั่นใจขึ้นเรื่อยๆมั่นใจเร็วมากคำตอบนะครับคำตอบนะครับ
ถูกถูกถูก
ถูกต้องนะครับ ซี เอ็ด ไม่มีครับไม่มีครับสองนะครับมามาดูกันถ้าหากว่าจำการวิเคราะห์ของคุณแสนบอกเอ๊ะบริษัทต่างชาติบริษัทไทย มาดู ไอ บี เอ็ม ครับเลือกมาแล้วแถบทองขึ้นต้องได้นะครับ ไอ บี เอ็ม ถ้าได้สามแล้วนะครับคำตอบนะครับ ลุ้นแล้วลุ้นหนอจักลุ้นแล้วคำตอบนะครับ คุณแสนเบือนหน้าหนีแล้วคำตอบนะครับคำตอบนะครับ
ถูกถูกถูก
ถูกต้องนะครับ ทำไม ไอ บี เอ็มได้
ทำไมถึงได้อะคะ
ทำไมถึงได้นะครับ
อยากรู้เหมือนกันครับอยากรู้
เริ่มเข้ามาทำธุรกิจในไทยแรกๆถูกต้องคุณแสนวิเคราะห์ได้ดีมากนะครับแล้วก็ได้ให้บริการด้านเครื่องประมวลผลข้อมูลถ่ายทอดความรู้ในการสำรวจสำมะโนประชากรการเกษตรมาตั้งแต่ต้นๆเลยก็ถือว่าโอ้ ก็ทำสิ่งต่างให้กับพื้นแผ่นดินนะอ่ะสามแล้ว มาอีกอันหนึ่งสลับไปสลับมาซาฟารีเวิลด์ใครไปบ่อยๆนะ คุณไปแล้วคุณเข้าซาฟารีเวิลด์เปล่าหรือคุณแค่ไปเฉียด
ไปเยี่ยมเพื่อนไปเยี่ยมเพื่อน
เพื่อนคุณจะเยอะอยู่แถวนั้นที่เดียวได้ไง ไม่ได้เลือกนะครับคำตอบนะครับ คือถ้าไม่คือ
ไม่มี
รับผิดชอบอะไรในรถล่ะคำตอบนะครับ
ไม่มี
คำตอบนะครับคำตอบนะครับ
ถูกถูก
ไม่เชื่อเพื่อนนะ คุณต้องเชื่อภรรยาคำตอบนะครับ
ถูกถูกถูก
ถูกต้องนะครับ ซาฟารีเวิลด์ไม่มีฮะไม่ได้นะครับไม่ได้ด้วยด้วยเหตุอะไรก็ไม่ใช่ว่าดีไม่ดีหรือไม่อะไรไม่เกี่ยวนะแต่ว่าคือยังไม่มีนะยังไม่มีนะครับยังไม่มีถ้าถูกในคำตอบจากนี้ไปภูมิใจได้เลยผ่านครึ่งหนึ่งมาถือว่าได้เลยได้เลย
อืมไม่อายอ่ะอืม
มา
ไม่อายแล้วได้ครึ่งแล้วใช่ไหมได้ครึ่ง
ใช่ใช่
เอาให้เสียวเลยเอาให้เสียวเลย หลังจากที่จะกดยืนยันคำตอบแล้วคุณมาเลือกทำไม ซิงเกอร์ถ้าถูกในคำตอบที่ห้าแล้วซิงเกอร์รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ถ้าถูกนี่ยืนยังพังอาจถ้าผิดเอาซิงเกอร์ไปกอดแล้วก็จะกัดจะก้อนจะอะไรก็ว่ากันไปซิงเกอร์นะครับมีตราครุฑหรือไม่คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ยังไงเขาเชียร์คุณนะเห็นไหมเขาเชียร์คุณนะ
เพื่อนครับสนับสนุนเพื่อน
ครับ มาแต่เราเพื่อนคำตอบนะครับถูกคำตอบนะครับ
ถูกถูกถูก
ถูกต้องนะครับ จับมือหน่อยจับมือหน่อย โอ้ยหล่นหล่นไปหมดแล้วไม่เลือกเลยนะฮะตั้งแต่แบบท้ายสุดก็ไม่เอาแล้วอ่ะจะยืนยันคำตอบอยู่แล้วอ่ะ โอ้โหมาจากไหนไม่รู้แล้วเลือกอ่ะ
ทำไมถึงได้
ทำไมถึงได้ครับซิงเกิลถวายคือคือมีประมูลในเรื่องราวของการที่จะได้ครบถ้วนอยู่แล้วนะแล้วก็มีโอกาสในการที่จะถวายจักรเย็บผ้าในเรื่องราวของการที่จะใช้ตัด
ค่ะ อ๋อ
เย็บอะไรต่างๆกับข้าราชบริพารแล้วก็เรื่องราวต่างๆในวังตั้งแต่
โอ้ย
ยาวนานมาพอสมควรแล้วโอ้โหหลายๆเรื่อง ประกอบกันไปแต่อะไรก็ไม่รู้ดลใจให้คุณแสน เลือกขึ้นมาไอ้อย่างเงี้ยน่ากลัวน่ากลัวในทางที่แบบเปรียบเปรยนะแต่ว่าน่าน่าชมเชยกันว่าได้ดีคือว่ามันจะมีเซนส์บางอย่างเนาะ
ครับ